สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้กาอีมานำเสนอภาษาใต้วันละคำค่ะคำว่าเชื่อนค่ะพี่น้องค่ะ เชื่อนสระเอชอจางสระอือออ่าง แล้วกาหนอนู่ค่ะ อ่านว่าเชื่อนพี่น้องค่ะ เห็นใจกันมากเรียกกันจาน เลยอยากอีพามาแลกความหมายของคำว่าเชื่อนนะคะนะก็เป็นภาษาใต้ค่ะคำว่าเชื่อนนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็หมายถึงว่าล่งลืม เลอะเลื่อนจำไม่ค่อยได้ค่ะ ย้ำอีกที่พี่น้องนะ ความหมายก็คือล่องลืม เลอะเลื่อนหรือจำไม่ค่อยได้ค่ะ นี่คือความหมายของคำว่าเชื่อนค่ะพี่น้องค่ะนะค่ะนะเชื่อนไม่ใช่บา เชื่อนไม่ใช่คนคารุ่น เชื่อนไม่ใช่คนคุมขัง เชื่อนไม่ใช่คนไอไรไอไรที่เข้าใจกันไปนะคะนะเชื่อนคือคนที่ว่าล่องลืม เลอะเลื่อนแล้วก็จำไม่ค่อยได้ค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนกับชาตินี่ค่ะ จัดรายการแต่ละวันเชื่อนได้ทุกวันค่ะพี่น้องค่ะ ลืมนู่ลืมนี่นะคะนะ นี่วันนี้วันที่เท่าใดวันนี้วันที่สี่มีนาคมห้าลืมแล้วแล้วค่ะว่าติดเคยกี่ตังกี่ตังค่ะ เพราะว่าเชื่อนนี่ค่ะจำไรไม่ค่อยได้ นี่คือภาษาใต้วันละคำเชื่อนพี่น้องค่ะ อย่าเที่ยวเชื่อนกันแบบพิษๆนะคะนะเห็นดูเชื่อนไม่ใจถอยไปแล้วพี่น้องเออสวัสดีค่ะ อ้อลืมบอกจากร้านอาหารหน้าพอเท้านครศรีธรรมราช ริมถนนพุทธภูมิค่ะ ร้านกลางท้องนาริมบึงค่ะ ปลาสีส้มกับข้าวกินร้อย เจ้าของร้านใจดี มีทั้งเมนูอาหารพื้นบ้าน ซีฟู้ดแล้วกะอีสานค่ะ รับจัดงานเลี้ยงกุ๊บเล็กกุ๊บใหญ่วันกงวันเกิดค่ะ ไปกันได้ มากันมากมาคิดค่ะ ไม่ค่อยมีคนไม่รู้เลยทางทางที่กินร้อยพี่น้องเออไปแล้ว สวัสดีค่ะ